นึกว่าจะเล่นกลแบงค์20
น้องเจฟครับ น้องเจฟปลอบใจพี่ๆไม่ได้เข้างานแถลงข่าวหน่อย พูดอีก อุ้ยน้องปะคนได้ยินอ่ะ เสียใจอ่ะ
สำหรับคนที่ไม่ได้ไปวันที่7นะครับผมก็ ไม่เป็นไร ถึงแม้เราสองคนจะคิดถึงพวกคุณมากก็ตามนะ
โอ้โห พูดอย่างนี้กันนี้เลยอ่ะ
แต่เราก็จะฝืนใจ
บาโค้ดครับรักนะ น่ารักมากน่ารักมาก
ไม่เป็นไรนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันอีกนะครับ
โน้ย
รักมัมมี่ทุกคนนะครับ
ก็คือทุกคนเป็นหมามีใช่ไหมที่นี่
ไม่เป็นกับเจฟ ไม่เป็นไม่เป็น
ผมก็เป็นหมามีบางคน number one หมามีเลยผมอ่ะ ครับ ก่อนที่ เราจะ ไปกันนะครับผมก็
โอ้คิดถึงตายเลย
ขอบคุณ มัมมี่ผมนะครับ คุณอายุเท่าไหร่ครับ ไม่ต้องเป็นหรอกครับมัมมี่เป็นแฟนผมดีกว่า
เดี๋ยวน่ารัก
กำลังจะคุยอะไรมีสาระเลยเชียว <laughs> ก็ ขอบคุณทุกคนจริงเราก็รู้ว่าน่าจะร้อนกันมานานมากแล้วนะครับผมก็ขอให้ทุกคนวันนี้กลับบ้านอย่างสวัสดิภาพนะครับผม
อุ้ย ทำกัน <laughs> น่ารักมากครับ
เดี๋ยวให้น้องกลับบ้านไปพักผ่อนนะคะ วันนี้เจฟก็มีหลาย
ครับ
ๆ งาน แล้วก็บาร์โค้ดก็เดี๋ยวต้องกลับไปอ่านหนังสือต่อเนาะ
น้องเจฟครับ นางไม่ก้มต่ำนางไม่ค่อยก้มต่ำ น้องเจฟกางเกงอะไรกางเกงสวยมากกางเกงยีนสวยมาก
ขอบคุณครับ
<laughs>
เขาบอกว่ากลับบ้านไปชงนมนอน
สวยมากนางบอกนางเข้า อันนี้ผู้หญิง
พี่ไม่ได้พูดนะนู่นพูด
กลับบ้านไป เป็น
ท้ายสุดนี้ก็ขอขอบคุณแฟนคลับนะคะ ขอบคุณพี่แป้ง
น้องเจฟฝันดีนะคะคืนนี้
ขอบคุณเจ้าของงาน EFM นะคะ ที่ให้พวกเราได้มาเจอกันนะคะ ราตรีฝันดีค่ะ บ๊ายบา
บาร์โค้ดฝันดีนะค
ย
บ๊ายบายทุกคนนะครับผมเจอกันนะครับรักทุกคนนะครับ
ะ bye bye ค่ะ
ก็เราสองคนขอบคุณมากนะครับ ทุกคนวันนี้เราเห็นแชททุกคน แล้วก็เห็นหน้าตาทุกคนนะฮะ มีรอยยิ้มผมก็มีความสุขมากๆนะครับผม
โอ้ยลูก
วันนี้คิมปอร์เช่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
บาโค bye bye ครับ น้องเจฟ น้องเจฟฝันดีครับ
ทุกคนคะมีเรื่องอยากจะขอร้องนะคะ พอดีด้วยความที่ว่า
bye bye ครับ
อีดอกหน้าดีนะบางคนหน้าดีมาก